กราบสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับเรื่องฆ่าผมทีหนุ่มคนนี้อยากเป็นเซียนตอนที่สิบแปด ใครกันล่ะ เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วยังจะกล้าโกหกอีก ท่านโหข้าไม่รู้จริงๆนะขอรับ วันนั้นเจ้าชิงฐานของข้าไปหนึ่งเกวียนใหญ่ยังจะกล้าบอกไม่รู้อีกเหรอทะฐาน คะแค่นั้น วันนั้นข้าเอาถ่านของเขาติดมือมาจริงๆแต่เพราะเรื่องแค่นั้นพวกเจ้าถึงกับยกคนมาป่วนโจรเว่ยอูโห เจ้าหน้าที่เย่เพื่อเหตุนี้เนี่ยนะ แค่เพื่อฐานเกวียนเดียวใต้เท้าเย่แค่ฐานเกวียนเดียวเอง ใต้เท้าเย่ข้าต้องการคำอธิบาย แค่ฐานเกวียนเดียว ในสายตาของพวกเจ้าเป็นแค่เรื่องฐานเกวียนเดียวเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองเหรอ คนขายถ่าน ล้มไม้เผาเชื้อเพลิงในหนานซาน ผลงานใหม่ของใต้เท้าเย่เหรอ นั่งดมควันเขม่าหน้าเปิดเปื้อน สิบนิ้วสองมือดำเมี่ยนธุลี นี่มันบทกลอนหรือเปล่า ออกจะจืดชืดนะ หาเงินจากการขายถ่านนำไปแลกอยู่ยาอาหาร ตัวน่าสงสารมีเสื่อชิ้นเดียวต้องกังวลว่าจะไม่จะไม่มีอาภรณ์ใส่ เดินทางหิมะสูงเทียบเข่า ลากเกวียนบนน้ำแข็งกลางค่ำ กว่าจะมาถึงฟ้าแจ้งเข้าพ้นประตูเมือง ที่แท้ชีวิตของราษฎรชั้นต่ำก็ลำบากขนาดนี้ หรือบางทีกรบทนี้อาจจะไม่ได้จืดชืดอย่างที่พวกเราคิด เป็นกรดีแล้วยังไง มดแมลงชั้นต่ำใช้เวลาลำบากแล้วมันเกี่ยวอะไรกับจวนเว่ยอู่โหของข้า ทหารม้าทั้งสองรอดักปล้นคนของใคร เออ มือชี้ขวาซ้ายลากเกวียนกลับไปทางเหนือ ฐานนับพันช่างหายลับกับตา น่าเสียดายที่ไล่ประโยคต่อไปของกรนี้ไม่ได้เพราะกรต้นฉบับหัวใจโจรยังพอมีน้ำใจแต่แต่ไอ้ควายนี่แม้แต่ถ่านสักก้อนมันยังไม่เหลือไว้ ข้าข้าข้า รัศมีของคนผู้นี้ทำไมถึงน่ากลัวกว่าผู้ฝึกเซียนซะอีก เยี่ยมไปเลยพี่เย่ ใต้เท้าเย่วันนี้บทกลท่านสรรสร้างก็ยังลึกซึ้งกินใจเหมือนเคย ข้าเพิ่งเข้าใจความยากลำบากของราษฎรอย่างแท้จริงก็วันนี้นี่เอง พวกคนมียศแรงน้ำใจเหล่านี้ไม่คู่ควรให้เรียกว่าคนด้วยซ้ำ เย่หนิง ใจเหี้ยมนักนะ เพื่อคนชั้นต่ำคนหนึ่งกล้าทำลายชื่อเสียงของข้า คนชั้นต่ำ ถ้าไม่มีคนชั้นต่ำที่พวกเจ้าว่าคนชั้นสูงอย่างพวกเจ้าเองก็ไม่ต่างจากต้นไม้ที่ไร้รากคอยพยุง น้ำทำให้เรือแล่นได้ฉันใดก็จมเรือได้ฉันนั้น คนที่ดูถูกประชาชนสักวันจะต้องชดใช้ ข้าเหนื่อยที่จะต่อปากต่อคำกับเจ้าเดิมคิดจะปล่อยไปแต่เจ้ากลับจิกกัดไม่เลิกลา ถ้าอย่างนั้นวันนี้ข้าจะเด็ดหัวเจ้าแทนสำนักยูฮวาเอง ยิง สลัดเอ้ยรู้อยู่แล้วว่าไอ้แสงคุณธรรมนี้เป็นตัวซวย แต่มันต้องมีช่วงเวลาที่ไร้ประโยชน์สินะ ทำได้แค่นี้เหรอเวยอูโห ทหารมา ราชองค์การฝ่าบาทมีราชองค์การให้เรื่องนี้สิ้นสุด ความสูญเสียที่เกิดขึ้นในโจรเวยโอโห ทางราชวังจะเป็นผู้รับผิดชอบ เฮ้อ โชคดีที่ไปทัน ข้าไม่เห็นด้วย บุคคลผู้นี้สร้างคดีปลอม จงใจดูหมิ่นโจรเวยอูโหทำให้เสียชื่อเสียงแปดเปื้อน ถ้าข้าไม่ฆ่ามัน ข้าก็ไม่มีวันยอม ใช่ ข้าเองก็ไม่เห็นด้วย เครดิตผู้แปล เคล็ดวิชาทำลายล้าง ไปติดตามเพจกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง โอพากย์ไปเรื่อยด้วยนะครับ